Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ใส่ใบตะไคร้ป่ะ
Happy birthday to you.
เอาให้ยูเป่าให้ยูเป่า
เป่าได้
ให้ยูเป่ามา
มีความสุขนะคะ ให้ร่ำรวยเรียนเก่งๆนะ คนกินอะไรก่อนเนี่ยเป่าให้ดับเป่า
ให้เบียร์เป่ามันเนี้ย
ให้วันนี้จริงๆเหรอลูก
เอาแล้ว Happy birthday to you ไป
เอา
เอาให้หอบมาวันเนี้ย
หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวน้ำมันเยอะเดี๋ยวน้ำมันเยอะลูก